สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย วันนี้ผมมาลงพื้นที่นะครับเพื่ออดูสถานที่นะครับจากการ รายงานของพี่น้อง บ้าน
โคกสี
บ้านโคกสีตำบล หนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องบอกว่าต้องการนะครับ ต้องการไฟฟ้าเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งไฟฟ้าได้เดิน เดินสายสายเดินหลักมาถึงตรงนี้นะครับพี่น้องต้องการ ไปด้านนี้อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ขยายออกสองสองข้างทางซึ่งจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วเราเราจะยังไม่เดินไปเราจะดูตรงนี้ก่อน อันนี้มีถนนเรียบร้อยนะครับ มีถนนถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ถูกหลักในการขยายไฟฟ้านะครับ ก็ ผมก็จะทำหน้าที่นะครับให้ทีมงานนะครับไป นำเรื่องของพี่น้องนะครับไปเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาดูแลพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่น้องต้องการไฟฟ้านะครับ ท่านผมก็พูดแค่นี้นะครับท่านใดอยากจะเสริมนะครับท่านทางผู้ใหญ่ครับได้ช่วยเสริมว่าต้องการมีความเดือดร้อนอะไรบ้างครับช่วยครับ
ครับ เอ่อขอขอบคุณทั้งท่านสสสำลีหลักสุทธีนะครับ
ครับ
ที่ ให้ความสำคัญให้ความ เอ่อเห็นความสำคัญของปัญหาของพี่ของน้องนะครับ
เอาไว้ ในนามสส ส่งดีกาทอรอมตอ ผมเห็นดีกาน้ำตาผู้คน ที่ยากจน บนแผ่นดินไทย อยากซับน้ำตาประชาไม่ให้หยดไหล จะทำอย่างไร นายกไทยช่วยตอบที ช่วยหน่อยได้ไหม นายกไทยช่วยที
สวัสดีครับผมสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยมหาสารคาม วันนี้นะครับผมมาลงพื้นที่ที่บ้านโคกศรีตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อติดตามงานนะครับซึ่งพี่น้องได้ร้องเรียนนะครับต้องการไฟฟ้า ทั้งเพื่อการเกษตรและที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งไฟฟ้าจะเดินมาจากบ้านโคกสีแล้วก็ไปโน้นนะครับ ไปถึงที่อยู่ของพี่น้องด้านโน้นหลายหลังคาเรือนแล้วก็เป็นเป็นชาปนสถานด้วยใช่ไหมครับด้านโน้นนะครับด้านวัดป่านะครับ ซึ่งปัญหาที่ร้องเรียนนั้นก็ได้รับการแก้ไขนะครับขณะนี้นะครับไฟฟ้ากำลังเดินเดินสายได้ลงหลักแล้วก็กำลังเดินสายอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ถือว่า พี่น้องนะครับคงจะได้รับความสะดวกสบายนะครับ พี่น้องแถวๆนี้นะครับบ้านโคกสีนะครับก็ถือว่า ผมได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังเป็นสักขีพยานนะครับ พี่น้อง ท่านมีผู้นำด้วยท่านอบตมีอะไรจะพูดฝากฝากพี่น้องไหมครับครับเชิญครับอันนี้เป็นอบตประจำหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านสสนะคะ ที่เป็นธุระแล้วก็เป็น
อืม
อ่าปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านโคกศรีค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเป็นไปได้ก็
ครับผม
อ่าฝากขอเส้นที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะ เส้นไปทางอู่สีการช่างนะคะค่ะ
อ๋อด้านโน้นเนาะ
ค่ะอีกหนึ่งเส้น
เราเราขอไว้สองสองสองด้านเนาะ
ค่ะเราขอไปสองด้าน
ด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งเลยวัดไปทางนู้น
ค่ะ
จำได้นะครับ
ค่ะค่ะก็ขอฝากท่านสำลีอีกท่านสสว่าที่สสอีกหนึ่งเส้นนะคะ
ไปติดตามเนาะ
ค่ะให้ติดตามให้ค่ะ
ครับครับอ่ะก็จะจะติดตามแล้วก็ทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็อีกอีกเส้นหนึ่งเนาะที่ท่านท่านท่านบอกว่าต้องการเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็คือต่อไป
ครับผม
จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดหลังคาเจ็ดหลังคาเรือนครับมีที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำกินเนาะเกษตรด้วยอ่ะยังไงก็
ประมาณ ครับเจ็ดหลังคา ครับ ที่อยู่อาศัยถาวรครับ
จะทำหน้าที่นะครับขอบคุณที่ท่านให้ผมรับใช้ครับครับจะทำหน้าที่เต็มที่ครับขอบคุณมากๆครับ
รับรู้เอาไว้ ในนามสส ส่งดีกาทอรมต ผมเห็นบิดาน้ำตาผู้คน ที่ยากจน บนแผ่นดินไทย อยากซับน้ำตาประชาไม่ให้หยดไหล จะทำอย่างไร นายกไทยช่วยตอบที ช่วยหน่อยได้ไหม นายกไทยช่วยที